ตอนนี้ก็ได้หลายเติบแล้วครับ นี่ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาพ้อกันอีกแล้วครับกับบักกอบกอบตากล้องช่องmadamkobครับ มือนี้ไอ้เพิ่นพามาหาปลาใหม่ครับ หมองไม่เนาะคือหกแต่ไอ้หมองนี้ มันสิมีเห็ดอยู่บ่
ต้องถารุ่นครับถ่ายเบิ้งครับ มาเบิ้งหมองไม้บัดเทือ บัดเทือมันหมานนะครับ
พาครับ
มาเด้อ
ไปเบิ่งน้ำกันครับ
ปลาอะไร ครับสวัสดีครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้วครับ อยู่กอหน่อไม้โจดครับวันนี้พาพี่น้องมาหาหน่อไม้โจดครับ ได้แล้วครับกอนี้หมดหลายแห้งครับนี่ ได้เติมกันเลยเด้ ป้าครับ ไปหาหน่อไม้โจดน้ำกันเด้อครับมื้อนี้ ย่างครับไปกอเทิงบนครับกอเทิงหวังว่าคงสิบ่มีหมดครับหมดคันหลายแห้งป่ะ บ่ได้เงินออก
มาครับประเดิมด้วยชิ้นแรกครับ
หน่อไม้ครับ
น้องใหม่ยังก่อนไอ้
หน่อไม้โจดครับอันนี้
น้องใหม่น้องใหม่โจด
หน่อนี้เลยฮักเอาครับหมดแดงลาย
หมดหมดหลายเนาะ
โอ้หมดดำ
ไปครับ
เอามา
ไปรุ่นกันต่อครับ
ส่งคือแล้วครับมื้อนี้ ส่งคือแล้ว
ครับ ตอนนี้ก็ได้หลายเติบแล้วครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ
มาเบิ่งก่อนนี่ป่ะนี่
นี่ครับนี่เกาะนี่ครับพอแล้วนี่ กำลังสีเอาครับกำลังสีไทยให้ไอ้เพื่อนเนาะ มาเบิ่งมาเบิ่งน้ำกันครับ
ผีแกพี่ทั้งหลายเลย
เอาทางคุณเหรอ
ถ้าพี่ก่อน ถ่ายรูปก่อนนะ ก่อนนี้หลายนอเลยครับ ครับ ที่บนก่อน ตื่มกันครับ โอเค เก่งอยู่สัน
ทั้งสี่แหละครับก็สิได้แต่ละคลิปเนาะ
เสียงหายใจเขากล้องกับ
ทั้ง เนี่ย
ผมเป็นตะเบิงนี่ครับ
มีทั้งยุงทั้งหมดครับหลาย
เอาเบิงดูได้ปะ ถ้าบ่ได้นี่จมเลยเลย
ครับ นั่นครับ มีแต่ดอกงามๆนี่ นี่ นะครับไปเบิ่งก่ออื่นอีกครับไปเบิ่งทางพุ่น โซนเทิงพุ่น
ได้มาสองสามนอครับ เอานอหน่อยปะครับ บ่ได้ <laughs> บ่ได้หรอก มันเอายากไหม
ปาดเขานี่ก็ได้แล้วเมื่อกี้ อีหลีบ่ปาดทั้งนอกนี่
บ่
เออ
มีดว่าเขา เอาไว้เอาไว้ใส่เบิ่งดู เอาถุงพลาสติกมาหั่นให้ สิเหรอครับลังเทื่อกับว่าได้เด้ครับ
ไอ้เพิ่นพอเฮ็ดละโงกครับ ก็เลยเอาหมวกผมไปเลยครับบัดนี้
เจสลาหมวกครับ
ใบไม้ห้องอยู่เนาะ นี่ครับเฮ็ดละโงกครับ
เห็ดละโงกเกิดใหม่ครับ
ไข่หนึ่ง
อืม มาเห็ดละโงกแล้วครับ มาพี่มาพี่ โอ้บ่เห็นไข่เดียวครับเห็นเพิ่มอีกครับ นี่ดิ กำลังเป็นไข่ขึ้นเลยครับนี่ กินหมดเลยครับ เอาครับพอดีแกงแซ่บครับ ตื่มกันครับ หาเห็ดละโงกใส่หมวกครับมื้อนี้ <laughs> เป็นไงครับตากล้องเสียสละหมวกครับ
เสียสละหมวกครับมือนี่
ถือน้ำด้วยวะนะ
ให้ถือพร้อม
แม่น
นี่ครับ ได้ชีไข่ ไป หาเบิ่งอีกครับ อืมไก่เต็มตาแล้วครับ หมุนมาหลายกอขนาดเลย
ก่อนละนอสองนอครับ
เนี่ยครับ อืม
อยากได้สี่หานอคือยังกอตอนนั้นไหมต่อก่อนตอนเห็นตอนนั้นไหมสี่หานอเลย
อืมอืม
ไอ้ <laughs> สองนอครับ
เนี่ยไอ้เพิ่นก็หาหาเลยครับหารอบๆก่อน
หารอบๆก่อน
ผมก็นั่งพักขาครับ
ก่อนทำไมโจทย์ครับตากล้องสบายแห้งครับ
<laughs> ไป ลุยต่อลุยต่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดแปดนอครับ
จักนอกไป
แปดครับ
โอ้
มามาวางกับตาเลยเฮา
อาดครับ
นี่แหละมักแตงสี่แหละครับ
โอ้เป็นจุ่มเลย
สังหลางเลย
เต็มกอเลยกอน้อยๆนึงก็หลายเนาะ
แมนครับ
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องถ่ายให้ไอ้เพิ่นก่อนครับ
บสีมานครับ นี่ครับ ตื่มกันมาสี่หานอครับ พี่เอาเบิ้งก่อนนี่ครับ ก่อเดียวเลยครับ เติมกันครับ สิเต็มกระตาเลย น้องใหม่ใกล้สิเต็มกระตาเลยครับ
ไอ้เพิ่นเช็คคลิปครับเมื่อกี้เลย
เติมกันมาสี่เช็คคลิปคลิปคลิปก่อนนี่ครับ
อืม เบิ่งผลงานครับ
สิเต็มตาเลย
โอ้ กอเดียวเนาะได้บักหลายเนาะ
งานก่อเดียวสิเต็มตาเลย
เกือบสิบเนาะ
หาอีกเอาจากเต็มตาซะก่อนจังเมื่อครับ
ไปครับให้กำลังใจบักกอบๆกับไอ้madamkobอีกไงเด้อครับ นะครับสู่กันต่อไปครับ นี่ก็มาพออีกครับ มีหลายหน่ออยู่ครับไอ้เพิ่นกำลังถ่ายรูปหน้าปกไว้เนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดคลิปก็ต้องมีรูปปก เพิ่นก็จินตนาการไว้ในหัวเพิ่นแล้วครับว่าสิเอารูปแบบใด
ไม่ไปรับรู้ได้ <laughs> ปึ๊บก็สิประมาณว่า
<laughs>
ไอ้ทายปึ๊บยางก็ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ ทายตอนยืนปึ๊บแล้วก็สิยางก็พี่
ถ้าจะมองว่าเป็นการแสดงบ่มันกับ
แต่บ่เทื่องไง
มันกับบ่เชิงครับเพราะว่ามัน มันก็ต้องเตรียมการเพื่อที่จะแบบว่าอย่างมันหกหกเกินไปก็ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนไหมครับที่จะ ถ่ายทำเพื่อให้พี่น้องได้เบิ่งง่ายเนาะไอ้เนาะ
แม่นจังสิเด้อ
แม่น
ได้อารมณ์ในการหาไหมครับก็สิไปหาเริ่มกับดังขวกขากขวกขากจังซี่ก็บ่ได้
แม่นครับ มาครับมาเบิ่งครับ
หนึ่งสองสาม โอ้ผีแห้งหลายครับอืม โอ้บักไงเลยครับ หลุดอย่างไงเลยครับ เสียดายเนาะมันอ่อนต้องต้องเลยตัดครับย่ำเข้าไปต้ม ที่ อันนี้ให้จุ่มนี่ให้ นอน กำลังเป็นตับเตาไหมครับ เอาอยู่ครับ ต้มกินกับป่นก็ได้ครับ ได้ยากแค่ ยังไปซ้อมเอาอีกครับ
เอื้อมมาถึงกันวะน่านี่
เออ
<laughs>
เออ แต่ก็น้อยใหญ่เลย
มันใหญ่ๆเลยหน่อยเนาะ
เห็นไหมครับ
สีล้วนตาละ
ไปเอาเพิ่งดู และยางหากลับเมื่อแล้วมัน
มาพอเห็ดครับ พี่น้องว่าเห็ดหยังครับนี่ คอมเมนต์มาบอกผมเนี่ยครับ <laughs> ไอ้เพิ่นนำหน้าไปหาอันหน่อไม้ถาแล้วครับ ไปน้ำน้ำกลนไอ้เพิ่นไปก่อนครับ ครับ นั่งรอไอ้เพิ่นครับไอ้เพิ่นเคลียร์งานอยู่ครับ นี่ ถือลักหมวกครับมือนี่ เอาไปใส่เห็ดซีดอก <laughs> ซีไข่เนาะ หาพออีกนะ ยุ่งกระไรครับพี่น้อง ไป หาลงไปโน่นนี่ปะนี่โน่นทางล่างนี่
ก่อนนี้ได้จักนอละสามสี่สี่นอครับ
ใส่ตาแล้ว
งามเลยเอาขี้ตมออกก้อนนี่เลย <laughs> ตมมันเปื้อนครับ ให้ตากล้อง ถือกระตาซะบ่ ถือกระตาให้เด้อ <laughs> หนักเลยไหม
ได้ครับ
ลีใต้ขอนครับ ยังไม่เห็นอยู่เนาะ งามเลยครับสองนนยังอ่อนๆที่อันบอรี่ครับ ก่อนนี้ได้ สามนอครับ งามเลยเด้ นี่ครับ เจียพีนี้บ่ เจียพีก็มีครับ
ทิ้งท้ายด้วยนอนี่ครับ
นองามเลยเนี่ย
กำลังสิพากันกลับบ้านครับ
เมื่อยแหละครับ
นะครับก็สิไปต้มไว้ทายเฮ็ดเมนูเนาะ
แม่นท้าทายคลิปต่อไปครับ
นี่ครับเต็มตาครับผลงานมือนี้โอ้ได้หลายแฮงครับ สมัยเพิ่นพามาอันปลาใหม่อยู่ครับ <laughs> ว่าแม่นสิพามาหาเห็ด
บ่ได้บอกกันก่อนนี่
แม่นครับมาปลาหกกับว่าอยู่มีแต่ปลาไผ่แท้ นี่ครับ ได้เห็ดสามดอก ตาครับ ลงเมื่อบ้านพร้อมกันเลยครับ
กำลังเตรียมหน่อไม้ครับ เตรียมสิต้มหน่อไม้
แม่นครับพ่อก็มาหอดบ้านแล้วเนาะ
แม่นครับ
ครับ ล้างหน่อไม้ครับ
ล้างไป
เดี๋ยวก็สิเอาลงต้มนี่เลยใส่ปี๊บเลยครับ
กะว่าเหมาะๆเอาสิได้มุมหรือเปล่าจังสิมุมแบบนี้เลย
อืม
อารมณ์ประมาณนี้ล้างหน่อไม้ครับแล้วก็ใส่ลงไปเลยจังซี่นะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้พันได้ใส่ครับ
เนี่ย
ถ่ายอยู่
เป็นยังไงครับมากอยู่บ่ครับคลิปเบื้องหลังมือนี่ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจกับการเป็นตากล้องเนาะ
ยังพันแล้วเหลือ
เออเหลือท้ายไอ้อีกท้ายตอนท้ายนี่แหละครับ
แม่นครับตอนท้ายตอนใส่
เนียนครับ
ตอนต้ม ต้มปุ๊บแล้วก็แล้วเลย
ครับถ้ามากก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักกอบๆไม่ได้ครับ
กดไลค์ครับให้กดไลค์ได้กินหน่อไม้ครับ ได้กินซุปหน่อไม้ครับ
<laughs> นี่ก็ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งครับ อีกมุมมองหนึ่งเนาะในการถ่ายคลิปของ
เตรียมเตรียม
ไอ้เพื่อนครับ
แม่นครับอีกมุมมองหนึ่งครับ จังพอกันไหมมื้อหน้าครับ รุ่นว่าสิพาไปหาหยังครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ